สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูทบทวนเรื่องข้อสอบให้นะคะ ซึ่งข้อสอบทั้งหมดก็จะมี 40 ข้อเป็นปรนัยทั้งหมดเลย 40 ข้อนะคะ แล้วก็ไม่มีคำนวณนะคะ ทีนี้ข้อมูลที่นักเรียนจะต้องอ่านหนังสือในการทำข้อสอบทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ในชีตที่คุณครูเคยให้ไปที่เป็นเรื่องพอลิเมอร์อย่างเดียวนะคะ มีในหนังสือ แล้วก็ตัวอย่างข้อสอบที่เคยติวไป แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกนะ การทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นการทำแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ทำไป เช่นใน Google Classroom อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องที่1ที่เราจะต้องดูนะคะ ลูกก็จะมีเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยา polymerization <coughs> ซึ่ง polymerization มันมี 2 แบบใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบควบแน่นแล้วก็แบบเติม ซึ่งทั้ง 2 แบบเนี่ยนักเรียนจะต้องดูในเรื่องของอะไร ดูในเรื่องของว่าปฏิกิริยาแต่ละแบบนั้นมันแตกต่างกันยังไงบ้าง อย่างเช่นควบแน่นลักษณะเด่นของมันเป็นยังไง มันจะต้องมี functional group นะคะ 2 แบบนะคะ หรือมันจะต้องเกิดขึ้นแล้วมันมีการสูญเสียอะตอมใดในโมเลกุลมันไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าแบบที่2เป็นแบบเติมแตกต่างจากแบบควบแน่นเป็นยังไง มอนอเมอร์ ซึ่งคุณครูอาจจะให้เป็นมอนอเมอร์มาแล้วก็ถามว่าแบบเนี้ยมันเกิด polymerization แบบไหนนะคะก็จะประมาณนี้ polymerization ทีนี้ในเรื่องที่2ก็จะเป็นการแบ่งประเภทของพอลิเมอร์ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เกณฑ์ว่าเราจะใช้เกณฑ์ไหนในการแบ่งพอลิเมอร์นะคะ ก็จะมีถ้าเราแบ่งตามแหล่งกำเนิด มันก็จะมีธรรมชาติกับสังเคราะห์ ซึ่งนักเรียนก็ยกตัวอย่างได้นะคะ หรือคุณครูอาจจะให้ในเรื่องของโครงสร้างไปนะคะ อาจจะให้ในเรื่องของโครงสร้างไป หรือบอกคุณสมบัติของมันได้ ความแตกต่างสังเคราะห์กับธรรมชาติมันแตกต่างกันยังไง ถ้าสมมติว่าเราแบ่งตามโครงสร้างก็จะแบบเส้น แบบกิ่ง แบบตะข่ายนะคะ ซึ่งลักษณะเด่นดูในเรื่องของอะไรทั้ง3แบบนี้ดูลักษณะเด่นของมันนะคะ ยกตัวอย่างได้ระบุได้เช่นแบบเส้นเนี่ยมันจะมีพอลิเมอร์แบบไหนบ้างที่เกิดแบบเส้นตรงใช่ไหมคะ เส้นตรงก็เช่นโพลีสไตรีน โพลีเอทิลีน พวกนี้ค่ะ คุณสมบัติเป็นยังไง ถ้าแบบกิ่งคุณสมบัติมันจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างได้ไหม แบบกิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นในเรื่องของดูความหนาแน่นน้อยกว่า ความหนาแน่นมากกว่า อันไหนยืดหยุ่นได้ดีนะคะ อันไหนที่มีความแข็งแรง อันไหนมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงกว่าเพื่อน อะไรประมาณนี้ สมบัติของโพลิเมอร์ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีในเรื่องของทั้งแบบเส้นแบบกิ่งแบบตะข่ายเนี่ย มันสัมพันธ์ยังไงกับการเกิดแบบควบแน่นแล้วก็แบบเติม ซึ่งก็เคยพูดอธิบายไปแล้วนะคะ ในห้องเรียน ที่ครูถามเกี่ยวกับว่าถ้ามันเกิดแบบเติมเนี่ย มันจะเป็น แบบเส้นตรงได้ไหม แบบตะข่ายแบบกิ่ง หรือว่าแบบควบแน่นเนี่ย มันเกิดโพลิเมอร์ได้แบบไหนบ้าง อันนี้นักเรียนจะต้องดูทำความเข้าใจมานะคะ ในแบบที่3นะคะ ก็คือแบ่ง ตามโมโนเมอร์นะคะ ซึ่งเราก็ รู้อยู่แล้วว่ามันคือโฮโมกับโคโพลิเมอร์นะ ยกตัวอย่างได้ บอกโครงสร้าง คือโครงสร้างก็จะง่ายๆที่เราผ่านมาแล้ว ที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนอยู่แล้วนะคะ อันไหนเป็นโฮโม อันไหนเป็นโคนะคะ ก็จะประมาณนี้ใน part แรกนะคะ ต่อมา ดูในเรื่องของอะไร ดูในเรื่องของสมบัติของพลาสติกแต่ละประเภทนะคะ ซึ่งทีนี้ถ้าเราแบ่งพลาสติกนะคะ ออกเป็น2กลุ่มก็จะมีเทอร์โมเซตกับเทอร์โมพลาสติกแล้วก็เทอร์โมเซตนะคะ 2อันนี้มันต่างกันยังไง นักเรียนยกตัวอย่างได้ ระบุคุณสมบัติของมันได้นะคะ อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างครูอันนี้ครูยกตัวอย่างให้นะคะ ก็จะมีโพลีสไตรีน โพลีโพรพิลีน โพลีไวนิลคลอไรด์ โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต แล้วก็PAN เป็นโพลีอะคริโลไนไตรล์นะคะ ตัวเนี้ยเราก็ไปดูว่าโมโนเมอร์มัน เกิดมาจากอะไร เช่นโพลีสไตรีนก็คือเกิดจากสไตรีนเป็นโมโนเมอร์ใช่ไหมคะ โพลีโพรพิลีนก็คือ โพรพิลีน เป็นโมโนเมอร์นะ ซึ่งมัน ชื่อมันก็จะบอกให้เราอยู่แล้ว นักเรียนจะต้องดูโครงสร้างมาบ้าง ก็คือที่คุณครูสอนบ่อยๆ หรือที่นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดไปอะค่ะ โครงสร้างมันก็จะมีประมาณนั้นนะคะ เทอร์โมเซตนะคะ เทอร์โมเซตเนี่ยมันเป็นส่วนครูให้ trick นิดนึงว่ามันเป็น ตัวที่น้อยใช่ไหมคะ เทอร์โมเซตในตัวอย่างในหนังสือมันน้อย เช่นMF ก็คือเมลามินฟอร์มาลดีไฮด์ UF ยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์ PF นะคะฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์พวกนี้ค่ะ ลูกกาว อีพ็อกซี่อะไรต่างๆ ซึ่งมันมีน้อยเราก็จำว่าตัวนี้มันเป็นเทอร์โมเซตนะ ซึ่งเขามีโครงสร้างของเขาเป็นแบบตะข่ายนะ นักเรียนก็ดูโมโนเมอร์มันมาด้วยนะคะ อย่างเช่นยูเรียฟอร์มาลดีไฮด์โมโนเมอร์ของมันคืออะไร ก็มียูเรียกับฟอร์มาลดีไฮด์ถูกไหม ซึ่งเป็นเอทานอล นะ ฟอร์มาลดีไฮด์ตัวนี้คือเอทานอลอย่างเงี้ยค่ะ ต้องรู้โครงสร้างมันนะคะ รู้ คือดูออกว่าเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบ ตัวไหนนะคะ ในเรื่องที่ 4 ค่ะ ก็จะเป็นการใช้ประโยชน์จากพลาสติก ในส่วนนี้เราพลาสติกที่เราเกิดจากโพลิเมอร์นะ เช่นโพลีสไตรีนเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ทำอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆ หรือเด่นๆของมันที่เขานิยมเอาไปทำนะ แน่นอนว่าโพลิเมอร์แต่ละชนิดอะค่ะ มันสามารถเอาไปทำเป็นพลาสติกหรือไปขึ้นรูปอื่นๆได้เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็ดูอันหลักๆมา เช่นโพลีเอทิลีนเอาไปทำอะไร โพลีโพรพิลีนนะคะ นักเรียนก็ดูข้อมูลอยู่ในหนังสือแล้วก็ ในชีตอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะมีระบุไว้ตัวไหนที่เอาชอบไปทำขวดน้ำ อันไหนที่ชอบเอาไปทำเป็นตัวบรรจุอาหารอะไรอย่างเงี้ย หลอดฉีดยา หรือแม้กระทั่งแบบทำอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะคะ พวกกระดูก น้ำกระดูก หรือสารเคลือบนะคะ หรืออวัยวะเทียมต่างๆนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ไปดูข้อมูลมานะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันที่ 5 ในเรื่องของยางธรรมชาตินะ ยางธรรมชาติเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพวกคุณสมบัติต่างๆ โครงสร้างของโมโนเมอร์ของมันคืออะไร ยางธรรมชาติมีตัวไหนที่ครูพูดบ่อยๆก็คือจะมีโพลีไอโซพรีนใช่ไหมคะ ที่มันมาจากยางพารานะคะ หรือว่ายางกะตานะ โครงสร้างของเขาเป็นยังไง แตกต่างกันยังไง นำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มาในเรื่องของการปรับปรุงยางธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ทั้งยางสังเคราะห์แล้วก็ยางธรรมชาตินะคะ ก็ไปดูในเรื่องของเนี่ยทั้งหมดเลยนะ ปรับปรุงยางยังไง โดยกระบวนการอะไรนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของพลาสติกนะคะ สัญลักษณ์ของพลาสติก ซึ่งมันก็จะมีทั้งหมด 7 แบบ ตั้งแต่มันจะมีเครื่องหมายนี้ใช่ไหมคะ เป็นลักษณะของการรีไซเคิลประเภทที่ 1 2 3 4 แต่ละประเภทอะมันหมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนก็ไปดูมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมด 40 ข้อ ก็อย่างละประมาณ 6-7 ข้อนะคะ ในแต่ละเรื่องที่ให้ไปนะ โดยเฉลี่ยกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบพวกตัวอย่างคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวเลือกนะคะ เป็นตัวเลือกให้เราทั้งหมดเลย ไม่มีคำนวณนะคะ ก็ประมาณนี้ ถ้าสงสัยอะไรอย่างอื่นก็เดี๋ยวส่งไลน์มาถามคุณครู เนื่องจากว่าคุณครูไม่สามารถไลฟ์สดได้ตอนนี้ เพราะว่ามันสัญญาณอินเทอร์เน็ตของที่บ้านคุณไม่ค่อยดีนะคะ ลูก ถ้ามีอะไรก็สงสัยก็ถามมาค่ะ ค่ะ